สวัสดีครับ พบกับช่อง Series9 Firearms นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำปืนลูกซอง Derya MK12 นะครับ เป็นปืนลูกซองแบบ magazine นะครับ บริษัท Derya นะครับ เป็นบริษัท ผลิตปืนลูกซองชื่อดังนะครับของประเทศตุรกีนะครับ ก็มีลูกซองหลายแบบมากมายนะครับ ตอนแรกเนี่ยลูกซองที่เป็นแบบ magazine ที่เข้ามาในบ้านเรานะครับ รุ่นแรก ๆ เลยก็คือ Derya MK10 นะครับ ปืนก็จะมีรูปทรงที่เป็นทรง AR นะครับ แต่ว่าตัว Derya MK10 เนี่ยจะมีหลอดนะครับอยู่ใต้ลำกล้องนะครับ ซึ่งก็อาจจะยังดูไม่เหมือน AR เท่าไหร่นะครับ ซึ่งต่อมาก็จะมีการพัฒนาเป็นรุ่น Derya MK12 นะครับ ก็จะมีการตัดหลอดบริเวณใต้ลำกล้องออกไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวปืนที่เป็นทรง AR เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับ กระเป๋านะครับให้เป็นกระเป๋าหนังนะครับ สวยงามมากนะครับ โอเคครับ ตัวปืนนะครับ ตอนนี้ปืนเคลียร์นะครับ ไม่มีลูกอยู่ในรังเพลิงนะครับ ตัว ปืนกระบอกนี้นะครับ เป็นปืนของผมเองนะครับ มีลำกล้อง 16 นิ้วนะครับ ซึ่งตอนแรกที่เข้ามาขายในบ้านเราเนี่ย ก็จะมีรุ่น 14 นิ้วกับ 16 นิ้วนะครับ ต่อมาก็จะมีรุ่นสำหรับ IPSC นะครับ ลำกล้องยาว 20 นิ้วนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนะครับ รุ่นยอดนิยมนะครับ ไม่ว่าร้านไหนเอามาขายเท่าไหร่ ก็หมดตลอดเลยนะครับ ก็คือรุ่น 9.5 นิ้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าในกระเป๋านะครับ ให้อะไรมาบ้างนะครับ ก็มีตัวปืนนะครับ มีโช้คนะครับ โช้คมาให้ 3 เบอร์นะครับ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนโช้คได้นะครับ magazine นะครับ ตัวเป็น magazine ขนาด 5 นัดนะครับ แล้วก็ ตัวยาวๆนี่นะครับ 10 นัดนะครับ นอกนั้นก็จะมีพวกประแจขันนะครับ มีคู่มือ มีอะไร แล้วก็จะมี Angle Grip มาให้นะครับ ซึ่ง ทรงเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ <laughs> ผมก็เลยใส่ของ Magpul นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมี รางเฉียง 45 องศานะครับ สามารถติดดอทหรือติดศูนย์เฉียงให้นะครับ ก็มีที่อุดหู มีท่อต่อลำกล้องมาให้นะครับ สามารถต่อลำกล้องยาวเพิ่มได้อีกประมาณ 6 นิ้วนะครับ ก็ทีนี้ก็มาดูถึงตัวปืนกันนะครับ ตัวปืนนะครับจะเห็นว่าเป็นทรง AR 15 เลยนะครับ body นะครับทำจากอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็กระโจมมือก็ทำจากอลูมิเนียมเหมือนกัน แต่เห็นทำด้วยอลูแบบนี้นะครับ ปืนนี้ทั้งชุดนะครับ บอกเลยครับ หนักมากครับ ปืนนี้ทั้งชุดนะครับ หนัก 4.5 กิโลนะครับ ใครว่า Benelli M4 ว่าหนักแล้วนะครับ หรือ Remington 870 ว่าหนักนะครับ มาเจอตัวนี้ครับ หนักแน่นอนครับ หนักกว่าแน่นอน แต่ว่าน้ำหนักที่มากนะครับ ข้อดีก็คือเราจะสามารถยิงได้อย่าง นุ่มนวลกว่านะครับ การยิงเป้าหลาย ๆ เป้าเนี่ยนะครับ เราจะสามารถยิงได้อย่างนุ่มนวลนะครับ โอเค ทีนี้มาดูถึงตัวปืนกันนะครับ ตัวปืนจะเป็นทรง AR นะครับ ที่ต่างจาก AR นิดนึงก็คือ AR เนี่ยคันรั้งจะอยู่บริเวณด้านหลังนะครับ เราจะดึงตรงนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับคันรั้งจะอยู่ด้านข้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายนะครับ หรือด้านขวานะครับ เราสามารถย้ายด้านได้นะครับ ที่ผมเอาไว้ด้านซ้ายนี่นะครับ ก็เพราะว่าเวลาเรา เปลี่ยน magazine ถูกไหมครับ เอา magazine ใหม่มาใส่ปุ๊บ เราสามารถ ดึงคันรั้งตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค ปืนตัวนี้นะครับให้ท้ายที่สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ แล้วก็ grip มือก็จะเป็น grip ยางนะครับ นุ่มๆ หยุ่นๆนะครับ ก็จะสามารถจับได้อย่างกระชับมือนะครับ แล้วก็ให้ความนุ่มนวลดีนะครับ เวลายิงนะครับ ศูนย์หน้าศูนย์หลังที่ให้มานะครับ โอเค ทีนี้ก็มาดูถึงของแต่งที่ผมแต่งเพิ่มนะครับ อันดับหนึ่งเลยครับ ที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของปืนกระบอกนี้นะครับ ก็คือ Red Dot ครับ Red Dot เนี่ยจะสามารถทำให้เรา มองเราเห็นเป้าและเรายิงเป้าได้อย่างรวดเร็วนะครับ ตัวนี้นะครับผมใช้ Sightmark นะครับ M Spec นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะสามารถปรับ dot ได้ว่าเป็นวงกลมหรือเป็นจุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเรายิง ด้วยลูกซองเนี่ย การที่มีวงกลมเนี่ยจะทำให้เราสามารถช่วยในการกะวงกระสุนได้นะครับ เวลาเรายิงที่ระยะต่างๆนะครับ ก็ถัดมานะครับก็เป็นบ่อแม็กครับ บ่อแม็กอันนี้ของเดอร์ยาเองนะครับ วัสดุทำด้วยพลาสติกนะครับ แล้วก็ Angle Grip ครับของ Magpul ครับ แล้วก็ compensator ครับ ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ จุดประสงค์เพื่อเอาไว้ลดแรง recoil ครับ เวลายิงนะครับ แก๊สมันจะเป่าขึ้นนะครับ กับออกด้านข้างนะครับ ช่วยเหมือน ทำให้เวลาเรายิงนะแก๊สมันก็จะช่วยเป่ามาดันในทิศทางตรงกันข้ามนะครับทำให้ลดแรง recoil นะครับ ปืนก็จะแทบไม่กระดกเลยนะครับ แล้วก็จะยิงซ้ำได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้เป็นของ Cook Engineering นะครับ ที่ผมเลือกตัวนี้นะครับ เพราะว่ารูปทรงครับ รูปทรงมัน ดู slim ดูเหมือนกระบอกเก็บเสียงนะเหมือน silencer นะครับ ของเดอร์ยาเองก็ทำครับ แต่ว่ามันจะเป็นหัวโตๆผมดูแล้วมันส่วนตัวนะครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยครับ ผมก็เลยเลือกของคุณกุ๊กนะครับที่เขาทำมา ตัวนี้น่าจะ limited นะครับ น่าจะหายากนิดนึงครับ โอเค ตัวปืนก็เป็นทรง AR นะครับ ใช้ระบบ Gas Operation นะครับ ตรงลำกล้องเนี่ยก็จะมีรูนะครับ เพื่อเวลาเรายิงเนี่ยแก๊สบริเวณนี้นะครับ มันก็จะไปดันชุดลูกเลื่อนที่อยู่ข้างในนะครับ เพื่อไปดันทำให้โบลต์ถอยหลังเพื่อคัดปลอกนะครับ ปืนตัวนี้นะครับ body แล้วก็กระโจมนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะหายห่วงเรื่องสนิมนะครับ ก็จะมีบางส่วนนะครับ อย่างเช่นตัวคันรั้งนะครับ หรือหูกวินตัวแหวนล็อกอะไรทำนองนี้นะครับ ที่ยังเป็นเหล็กอยู่นะครับ ตรงนี้ถ้าก็เราก็ต้องลงน้ำมันตรงนั้นให้ดีนิดนึงนะครับ แต่ตัว body เอยกระโจมเอยเนี่ย อันนี้หายห่วงครับ ไม่เป็นสนิมแน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะลองยิงด้วยลูก9นะครับ ซึ่งเป็น ลูกที่ผลิตในประเทศไทยนะครับ ที่ระยะ 10 เมตร และ 15 เมตรนะครับ และเดี๋ยวเรามาลองดูกลุ่มกระสุนกันนะครับ ที่ระยะ 10 เมตรนะครับ ก็อยู่ในลำตัวทั้งหมดนะครับ เป้าของสนามนี้จะค่อนข้าง ตัวเล็กนิดนึงนะครับ ก็อาจจะ ถ้าเป็นเป้าที่สนามอื่นก็อาจจะ ใหญ่กว่านี้นะครับ และนี้นะครับเป็นเป้าที่ระยะ 15 เมตรนะครับ ก็เข้าตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ก็มีหลุดไป 1 เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับผมใส่ โช้คเป็น Modify อยู่นะครับ โช้คมีให้มา 3 ตัวนะครับ ก็คือ Cylinder นะครับ ก็จะกว้างสุด แล้วก็ตัว Modify นะครับ แล้วก็แคบสุดก็คือตัว Full Choke นะครับ ก็จะเห็นว่าที่ระยะ 15 เมตรนะครับ ใช้ตัว Modify นะครับ ก็สามารถยิงนะครับ แล้วก็กลุ่มก็ยังอยู่ในบริเวณตัวเกือบทุกเม็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการยิง 4 เป้านะครับ โดยที่ magazine จะบรรจุแค่ magazine ละ 2 นัดนะครับ ยิง 2 นัด แล้วก็มีการเปลี่ยน magazine แล้วก็ใช้อีก 2 นัดนะครับ 6.45 วินาทีนะครับ 5 นัดเรียบร้อยครับ จะสังเกตว่าปืนลูกซองตัวนี้นะครับ recoil น้อยมากนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมใส่ตัว compensator ด้วย แต่ผมบอกเลยนะครับ ใครที่ยิงลูกซองมายิง 870 มานะครับ แล้วรู้สึกเจ็บไหล่นะครับ ไม่ชอบเลยปืนลูกซอง ผมบอกเลยนะครับ ต้องมาลองให้ได้ครับ ปืนตัวนี้ครับ ยิงสนุกมากครับ แล้วก็ไม่ถีบจน เจ็บแน่นอนครับ สามารถยิงได้กล่อง 2 กล่องนะครับ โดยที่ไม่ช้ำแน่นอนครับ